หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันพอสังเขปหลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราบุกไปเยือนถิ่นวิทาลิตี้สเตเดียมของทางบอร์นมัธก่อนจะคว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงามถึง สี่ ประตูต่อศูนย์จากการแบ่งยิงกันคนละ สอง ประตูของเดียโก้โชตาและดาวินนูนเยสช่วยให้ทีมของเราเก็บ สาม คะแนนสำคัญขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางได้อย่างเหนียวแน่นโดยทิ้งห่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และแอสตันวิลล่าเพิ่มขึ้นเป็น ห้า คะแนนแล้ว ทั้งนี้ในเกมดังกล่าวเราไม่มีทั้งวัตรุเอนโดมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นที่ต้องเดินทางไปลงเล่นให้กับทีมชาติของเขาสู้ศึกเอเชียนคัพจึงทำให้ทางเยอร์เกนคล็อปต้องมีการขยับเอาทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจำเป็นอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคอยปิดทองหลังพระจนทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางบอร์นมัธแบบขาดลอยได้สำเร็จด้วยสถิติการแย่งบอลกลับมาได้มากถึง สิบสี่ ครั้งซึ่งนั่นก็สูงที่สุดเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นใดของทีมเราในการแข่งขันเกมเดียวสำหรับฤดูกาลนี้อีกด้วย นอกจากนี้เขาก็ยังมีการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมไปอีก สี่ ครั้งซึ่งก็มากที่สุดในการแข่งขันเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เขายังเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งไปได้สองครั้งและนั่นก็ทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมันของเราได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของเขาเป็นการพิเศษหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว ขอขอบคุณพวกคุณที่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะ ครอปกล่าว บางครั้งผู้คนอาจจะลืมเรื่องนั้นไปและไม่ได้หันมาดูที่ผลงานของแม็กกาเพราะประตูที่เรายิงได้ในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังแต่แน่นอนที่สุดเลยว่ามันเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากของเขานะ ผมต้องขอบอกเลยว่าผมมีความสุขอย่างยิ่งเลยทั้งกับผลงานในภาพรวมของทีมทั้งหมดและรวมถึงผลงานส่วนตัวของตัวแม็กกาเองด้วยเขาเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆขอผมพูดแบบนี้ก็แล้วกันในส่วนของการเล่นเกมรับนั้นเขาทำมันได้ดีและในส่วนของเกมรุกเองเขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราเขาใจเย็นยามอยู่กับบอลเรื่องราวดีๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกก็เป็นเพราะตัวเขาดังนั้นใช่เลยผมมีความสุขกับเขามาก ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยการชื่นชมผลงานของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับบทสัมภาษณ์ของตัวเยอร์เก้นคล็อปอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นการชื่นชมผลงานของลูกทีมอีกคนอย่างทางคอรนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง หลังจากเขาได้รับโอกาสลงสนามแทนที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไป และนี่ก็เป็นการลงสนามเป็นตัวจริงสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในเส้นทางอาชีพของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีอีกด้วย ที่ซึ่งเขาก็ตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนาม และจัดไปหนึ่งแอสซิสต์ให้กับประตูของทางเดียโกโชตาด้วย คอนอร์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยนะ คล็อปกล่าว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกคุณเองก็คงรู้สึกประทับใจในผลงานของเขาเหมือนกัน เขาเล่นได้ดีมากๆ และมันก็น่าประทับใจอย่างยิ่งที่เราได้เห็นผลงานในสนามของเขาออกมาเป็นเช่นนั้น ผมเองก็บอกได้เลยว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่สุดยอดมากเลยนะ เขาทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด และนั่นก็ทำให้เขากลายมาเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมในเวลาเดียวกัน แม้ว่าตำแหน่งของเขาจะลงเล่นเป็นกองหลัง แต่เขาเป็นนักเตะที่เติมเกมรุกได้ดีเลิศมาก เขามีความสามารถในการทำประตูด้วย และเกือบจะทำมันได้สำเร็จแล้วจากลูกโหม่งของเขา ผมเกือบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะ ว่าเขาเกือบจะทำประตูให้กับเราได้ในจังหวะดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามมันก็ถือเป็นเกมที่ดีสำหรับตัวเขา มันอาจจะมีบางครั้งที่คุณลืมไปเลยว่านี่คือการลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกสำหรับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกของเขาด้วย เขาเริ่มต้นได้ดีจริงๆ มาพูดถึงผลงานของคอรนอร์แบดลีย์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นของเขาในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องกันไปเลย ทั้งนี้หากเรามาดูสถิติหลังเกมจะพบว่านี่คือนักเตะดาวรุ่งที่เราสามารถพึ่งพาเขาได้อย่างแท้จริงในช่วงที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังกลับมาลงสนามไม่ได้ เมื่อเขาทำสถิติสุดยอดในเกมนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นเกมรับที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นกับการเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้มากถึงหกครั้งการเข้าสกัดบอลสำเร็จไปอีกสองครั้งและแย่งบอลคืนกลับมาได้อีกสี่ครั้งด้วยกัน ขณะเดียวกันในส่วนของเกมรุกเองเขาก็เติมขึ้นไปสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สองครั้งและได้มาหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกัน นั่นทำให้ทางเกรนเมอร์เล่อดีตดาวยิงของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ถูกเชิญมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็ออกมากล่าวยกย่องผลงานของเขาในการแข่งขันเกมนี้ด้วย หนึ่งในนักเตะที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือครอนอร์แบดลีย์นะเมอร์เล่กล่าว เพราะเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในการแข่งขันเกมนี้สถิติหลังเกมของเขาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ในตัวของมันเองได้ดีที่สุด นอกจากนี้คุณต้องไม่ลืมว่ามันเพิ่งจะเป็นการประเดิมสนามในฐานะตัวจริงสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของเขานัดแรกเท่านั้นนะแต่เขากลับทำมันได้อย่างสุดยอดมากๆเราได้เห็นเขาเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไว้ใจได้กันเลยทีเดียวแล้วเมื่อเขาบุกขึ้นหน้าไปช่วยเหลือเกมรุกเขาก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้อีกสองครั้งด้วยดังนั้นผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างน่าประทับใจเลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูผลงานของอีกหนึ่งนักเตะที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันในการแข่งขันเกมนี้และนั่นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง เมื่อเขาตอบกลับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายในเรื่องการจบสกอร์ของเขาได้เสียสนิทหลังจากเจ้าตัวยิงเบิ้ลช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะมาครองได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์จากการยิงเบิกร่องสกอร์แรกของเขาช่วยคลายความกดดันให้กับทีมของเราก่อนที่เจ้าตัวจะมายิงปิดกล่องตอกย้ำชัยชนะให้กับลิเวอร์พูลได้อีกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วย ทั้งนี้ประตูแรกที่เขาทำได้เมื่อคืนนี้ก็เป็นการยิงลูกครบหนึ่งร้อยพอดีในเส้นทางอาชีพของเขาอีกด้วยก่อนจะตามมาด้วยประตูที่หนึ่งร้อยเอ็ดโดยแบ่งเป็นการยิงในสีเสื้อของลิเวอร์พูลรวมไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ประตูในช่วงเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่ผลงานที่เลวร้ายเลย ขณะเดียวกันเขาก็ยิงให้กับอดีตต้นสังกัดเก่าของตัวเองอย่างทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าไป สี่สิบแปด ลูกนอกจากนี้เขายังทำประตูสมัยที่ลงเล่นกับเพนารอลและอัลเมเรียไปที่ สี่ และ สิบหก ประตูตามลำดับรวมไปถึงในเกมระดับทีมชาติกับทัพจอมโหดทีมชาติอุรุกวัยที่ซึ่งเขาก็กดไปอีก แปด ลูกด้วยกัน นั่นทำให้เจ้าตัวมาถึงหมุดหมายในการยิงประตูได้เกิน หนึ่งร้อย ลูกตลอดเส้นทางอาชีพของเขาได้สำเร็จซึ่งแน่นอนว่าผลงานอันเอกอุดังกล่าวของเขาในเกมนี้นั้นก็คงจะทำให้บรรดานักวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายหงายเงิบและอุดปากพวกเขาไปได้อีกพักใหญ่กับการตั้งแง่ถึงความสามารถรวมไปถึงประโยชน์ที่เขามีให้กับทีมลิเวอร์พูลของเรา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทางดาร์วิน นูนเยสอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในส่วนของผลงานและตัวเลขในเชิงสถิติแบบเชิงลึกของเขากันบ้างดีกว่า เมื่อสองประตูที่เขาทำได้ในเกมเมื่อคืนนี้นั้นทำให้ทางนูนเยสยิงประตูในฤดูกาลนี้ให้กับทีมของเราไปแล้วถึง สิบ ลูกพร้อมผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบ แอสซิสต์ด้วยกัน นั่นทำให้เขาทำสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่ทั้งยิงประตูเองและแอสซิสต์ได้ขึ้นเลขสองหลักเร็วที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลเดียวเป็นอันดับที่สามในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราจากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการเทียบเท่ากับสถิติที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ทำเอาไว้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ส่วนอันดับที่สองที่ทำสถิติดังกล่าวได้เร็วที่สุดก็คือทางสตีเฟนเจอราร์ดที่ทำเอาไว้ได้ถึงสองครั้งในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด จากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดและในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ จากการลงสนาม สามสิบ นัด ส่วนคนที่ครองแชมป์ในเรื่องนี้ก็คือหลุยส์ซัวเรสที่ทำมันได้จากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบสาม เกมเท่านั้นในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ นั่นจึงทำให้ทางเจมส์มาร์ตินนักข่าวจากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม ได้ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยว่านูนเยสกำลังเจริญตามรอยเท้าของรุ่นพี่ร่วมชาติอย่างทางซัวเรสไปแล้ว เราจะเห็นได้เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่ดาร์วินนูนเยสลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมันจะตามมาด้วยการยิงประตูของทีมอยู่เสมอมาร์ตินกล่าว เขาอาจจะยิงประตูไม่ได้ตลอดหรือไม่ได้มีแอสซิสต์อยู่เสมอแต่การสร้างสรรค์เกมจนนำมาซึ่งประตูของเขาก็สมควรจะได้รับเครดิตเขามีอิทธิพลในการเล่นเกมรุกของทีมเราเหมือนอย่างทางหลุยส์ซัวเรส ดังนั้นสิ่งที่ผมตื่นเต้นนอกจากศักยภาพของเขาแล้วผมก็คิดว่าเราควรจะให้ความเคารพกับสิ่งที่เขากำลังทำให้กับทีมมากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ